ทางขึ้นเขานะครับผม ไป โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาขึ้นเขาคูหาที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับผม ไปเดี๋ยวผมก็มากับแฟนสองคนนะครับวันนี้
โสดมาคนเดียว
ไอ้ยะ
มาตามหารักแท้บนเขา
โซตันตีน้องเจ้านี่ ไม่มีแฟนนะครับผมตอนนี้โสดแล้วนะ <laughs> ไปเราไปตามหารักแท้บนเขากันนะเพื่อนๆ
โอ๊ย
<laughs> เอา ห้าสิบเมตรได้ไหมนี่ไม่ถึงที่ อย่าเพิ่งเหนื่อยเลย ไปไปไป มีคนหมดแรงแล้วเบอร์ <laughs> มาเร็ว ดูวิวข้างบนนี่ สวยมาก
ตัวมี
โอเคครับผมตอนนี้ทางก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ดูดิ ไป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 
คนลงเราขึ้น
เพื่อนลงเราเพิ่งขึ้นนะครับผม ตอนนี้ครับผมเราก็มาถึง น่าจะกลางทางแล้วนะครับ เป็นป่าสนอยู่ข้างล่างนะครับผม นี่ทางขึ้นของเรา ไปเพื่อนๆลุยกันต่อครับผม <laughs> ก็แถวนี้นะครับผมอย่าไปเดินใกล้เหวนะ
ต้น
ถ้าลื่นราดนี่เรียบร้อยเลยเพื่อนๆ <laughs> อันนั้นนั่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 น ดูดิ มันก็จะเป็นเหวลงไปเลยนะครับผม บรรยากาศสวยมาก
เฮ้ยมีแมวออกมา
เฮ้ย
มีแมว
ตอนนี้เราเจอ สัตว์ป่าสงวนนะครับผม มีเสือดำอยู่หนึ่งตัวนะครับ
มันครบแล้ว
เฮ้ยใช่หรือไม่วะ ไม่น่าจะใช่นะ เสือดำกำลังวิ่งลงมาแล้วครับผม เฮ้ย นี่มันสุนัขดีวะ
โอ้ย
ไอ้ดำไอ้ดำ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาที่ทางที่ชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราต้องไต่ระดับเฮ้ย เราต้องไต่เชือกขึ้นไปนะครับผม ตอนนี้ก็มีคนลงมาแล้วนะ ตอนนี้มีคนลงมาแต่เราเพิ่งถึงนะครับผม <laughs> ไป ไปครับผม ไป
ชิลมากค่ะ
ชิวมากค่ะ เฮีย ชิวมากะปรัม น้ำมั่มเร็ว
แดดเริ่มแรงแล้วเนี่ย
ใช่
เพื่อนเขาแดดแรงลงเราแดดแรงขึ้น
ไปยังมีคนอีกหลายคนอยู่บนนู้นนะครับ แล้วก็จะพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ <laughs>
ไม่รอกูแล้ว ไม่รอกูแล้ว
มาขึ้นมา โอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวมั้งนะ
มันต้องขึ้นต่ออีก
<laughs> ไม่รู้ใช่ไหมมันจะมีข้างบนด้วยนะครับเพื่อนๆ สูงมาก เดี๋ยวไว้ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะครับผม ย้อนเสียงเลยพระอาทิตย์ขึ้นพอดีนะครับ ไป ไปต่อเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่บนสันเขา คูหานะ มา วิวจะประมาณนี้นะครับผมไป โย่โย่โย่วัดเสมียน ดูดิ โอ้ยโคตรโหดอะครับ โคตรโหดอะครับน้องๆนี่นะ ดูดิ โอ้ย อัลลอฮ์ มาตัวเอง อุ้ย สุดยอดไป ถึงแล้ว ยังไม่ถึงอีกยังอีกนิดนึงนะ พี่บ่าวนุชิวมากเลยนะครับผม ผมลืมเอาเก้าอี้มาแต่ว่า
ไม่แต่ว่าถ้าถ้าถ้าพวกเราจากกันเจ๊ไปต้องกินว่านะเมื่อเรานะ ถ้าพี่ต้อไปเลยก็เอาไว้พันหนึ่งให้พี่ต้อพันหนึ่ง อะไรก็ละครึ่งกันจริง ครึ่งนึงได้มั้ยครึ่งนึงได้เรา
โอเคครับเพื่อนตอนนี้เราก็ได้ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม บรรยากาศก็สวยมากเลยนะครับผม ไปรับชมคลิปต่อไปนะครับที่ทริปไหนก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ